เป้าหมายของซะกาตที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดให้เป็นวาญิบสำหรับมุสลิมทุกคนที่มีความสามารถเพื่อที่จะพยุงสังคมและเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าในสังคม มันจึงเป็นความชัดเจนของอิสลามในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการให้การศึกษาทางด้านศาสนา หรือแม้กระทั่งการเศรษฐกิจความเป็นอยู่ซะกาตซึ่งจะเป็นตัวสนับสนุนให้คนเหล่านี้ เขาได้ยืนหยัดอยู่ในโลกของอัลเลาะห์ตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์ เพราะงั้น หน้าที่ของเรามุสลิมในเมื่อเป็นรุกุลอิสลาม เป็นรุกุลที่อัลเลาะห์ตะอาลาบัญญัติ ก็เป็นวาญิบที่ทุกคนจะต้องจะชำระซะกาต ซะกาตเหล่านี้ ที่ได้มาเนี่ยเราควรจะให้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อน พอที่เขาจะมาส่งเสริมอะไรในกิจกรรมของครัวเรือนเขาได้ ก็เลยคิดถึงเรื่องซะกาตเพื่อการศึกษา ซะกาตเพื่อการศึกษาหมายความถึงว่าเราก็คือเอาบุคคลที่อยู่ในพวกแปดพวกของผู้ที่ขอรับซะกาตเนี่ย มาพิจารณาคุณสมบัติของคนเหล่านี้ เอามาดูภาระของเขาที่ต้องรับผิดชอบกับบุตรหลานในเรื่องของการศึกษา เราก็เอาเงินซะกาตส่งเสริมในส่วนของเด็กและเยาวชนนั้นและอีกโครงการหนึ่งของศูนย์กลางที่เราภาคภูมิใจก็คือเรื่องการใช้เงินซะกาตสนับสนุนการศึกษากับเยาวชน ให้เขาถึงฝั่ง หมายความถึงว่าบุคคลที่เรียนในระดับมัธยมปลายสุดท้ายก็คือม.6 เนี่ยนะถ้าจบแล้วเนี่ยเขาเรียนดีมีความสามารถที่จะเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษาได้เราก็จะสนับสนุนคนเหล่านี้ เราเปิดโอกาสให้เขาในขณะที่เขา อาจจะไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนหรือเปล่า
ก่อนอื่นเลยผมขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้หยิบตัวกับผมนั้นเข้ามาอยู่ในมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยณแห่งนี้ และผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ร่วมบริจาคและรวมถึงบรรดาคณะกรรมการและผู้บริหารมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาหรือกองทุนซะกาตและให้ผมนั้นได้มาอยู่ณจุดนี้กองทุนซะกาตที่ผมมาได้รับเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวซึ่งกองทุนซะกาตนี้ให้เรามีการพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองและพัฒนาในการเข้าสู่สังคมซึ่งผมได้อะไรหลายๆอย่างจากมูลนิธิแห่งนี้ในอนาคตข้างหน้าผมจะเดินตามรอยของผู้ใหญ่และในการพัฒนาอนาคตในข้างหน้าที่จะอยู่ต่อๆไปของกองทุนนี้ครับผม
ก็อยากจะขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมบริจาคกันมาให้กับทุนการศึกษาให้กับพวกเรานะคะ เพราะว่าทุนการศึกษานี้นะคะทำให้เรานะคะสามารถเรียนได้อย่างไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าทุนการศึกษานี้นะคะ ให้ทั้งค่าเทอมนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะ แล้วก็ค่าหอพักนะคะ แล้วก็ทุนการศึกษานี้นะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้านไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมบริจาคกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ เพื่อให้กองทุนนี้นะคะ มีการดำเนินการแล้วก็ช่วยเหลือนักศึกษาทุนต่อเนื่องต่อไปนะคะ
รู้สึก ดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ที่ให้การบริจาคนะคะเข้ามาที่กองทุนซะกาตนะคะ การที่ได้รับซะกาตนะคะ จากกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางเนี่ยได้เข้ามาเติมเต็มนะคะ หลาย ๆ อย่างในชีวิตการเรียนของหนูนะคะ ที่ทำให้หนูได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเนี่ยมาจากเงินจากกองทุนซะกาตของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ในอนาคตต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะคะ หนูก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการให้ซะกาตให้น้องๆรุ่นหลังๆต่อไปนะคะ แล้วหนูก็จะพัฒนาอาชีพของหนูนะคะ เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็จะไปทำงานสร้างชื่อเสียงให้กับชาวมุสลิมของเราต่อไปนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้เข้ามาร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิศูนย์กลางกันเยอะๆนะคะ จะได้มีเยาวชนนะคะ มุสลิมรุ่นต่อๆไปนะคะ ได้เรียนจบแล้วก็มีงานทำที่ดีในอนาคตกันต่อไป ขอขอบคุณมากค่ะ
มาร่วมกันเป็นมือบนกับกองทุนซะกาตและการกุศล ของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ให้เงินซะกาตของท่านเป็นกำลังใจและยังประโยชน์เพื่อการศึกษาและผู้มีสิทธิ์ได้รับซะกาตและเพื่อให้เกิดการเกื้อกูลและลดช่องว่างผู้คนในสังคม และร่วมสร้างอนาคต โอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆเยาวชนเหล่านี้ เติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีและร่วมพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ